สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ มาดูในภาพตลาดกันก่อนนะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ดัชนีแกว่งตัวในกรอบแคบตลอดวันนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายเนี่ย ถึงแม้จะปิดบวกขึ้นไปได้ แต่ดูจากเครื่องมือแล้วดูยังขาดแรงส่งหรือว่าแรงเหวี่ยงที่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมองว่าขึ้นไปได้ก็ไม่น่าไกลอะค่ะ เรายังให้แนวต้านที่เดิมนะคะ คือ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งห้าแปดห้า จุด นะคะ ผ่านได้นะคะ ค่อยซื้อตามนะคะ ผ่านไม่ได้ก็ขายแล้วก็รอรับเมื่ออ่อนตัว โดยที่ยกแนวรับขึ้นเล็กน้อยนะคะ ตามระดับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ของกราฟ หกสิบ นาทีที่ยังยกตัวขึ้นมาได้นะคะ ก็เป็นหนึ่ง ประมาณ หนึ่งห้าเจ็ดสาม อะค่ะ แล้วก็แนวรับที่สองยกขึ้นมาที่ หนึ่งห้าหกห้า จุดนะคะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว BEAUTY นะคะ BEAUTY จะเห็นว่าการลงรอบนี้เนี่ยยกโลขึ้นมาได้ ขณะที่เครื่องมือก็ทยอยกันกลับมาส่งสัญญาณซื้อนะคะ คาดว่าจะทดสอบแนวต้านบริเวณยอดก่อนหน้านะคะ ประมาณ สิบบาทเก้าสิบ ถึง สิบเอ็ดบาทสิบ สตางค์ได้ รับก็จะอยู่ที่ สิบบาทสี่สิบ คัทลอสที่ สิบบาทยี่สิบ ค่ะ ถัดมาเป็น LPN นะคะ LPN ก็ยกตัวได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ล่าสุดจะเห็นว่าเมื่อวานนี้วอลลุ่มไหลกลับเข้ามาหนุนราคาให้เดินหน้าขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะ เครื่องมือให้สัญญาณซื้อ แล้วก็ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ซึ่งเป็นเครื่องมือระยะกลางเนี่ย ดูเหมือนว่าจะให้สัญญาณตามตัว Stochastic ขึ้นมาได้ในเร็วๆนี้นะคะ LPN จะให้แนวรับไว้ที่ สิบสองบาทห้าสิบ นะคะ ต้าน สิบสามถึง สิบสามบาทยี่สิบ คัทลอสที่ สิบสองบาทสามสิบ ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็น TSE นะคะ TSE จะเห็นลักษณะของแท่งเทียนที่ขึ้นมาปิดที่ High ของวันนะคะ พร้อมสัญญาณซื้อจาก Modified Stochastic ที่จะเห็นว่าผันผวนอยู่บริเวณเขต Oversold มาเป็นเวลานานจนกระทั่งเมื่อวานนี้เพิ่งจะกลับมาให้สัญญาณซื้อที่ชัดเจนได้นะคะ ดูแล้วก็เหมือนอัดอั้นมานานนะคะ น่าจะลุ้นขึ้นต่อกันได้ รับที่ ห้าบาทหกสิบ นะคะ ต้านที่ ห้าบาทแปดสิบห้า ผ่านได้ก็ไปที่ หกบาท คัทลอสที่ ห้าบาทสี่สิบห้า ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ